ท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน แล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดวงการเงิน รายได้ของชาวกรกฎในช่วงนี้ถือว่าหมุนเวียนได้ดี ทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม ภาพรวมทางการเงินถือว่าไม่น่าเป็นห่วง สิ่งที่ควรระวังคือรายจ่าย ชาวราศีกรกฎควรจะแบ่งเก็บแบ่งออม วางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ ส่วนดวงการงาน เดือนนี้คุณต้องระวังในเรื่องของงาน เพราะคุณอาจจะทำงานไม่ทันตามกำหนด เนื่องจากมีหลายอย่างเข้ามาทำให้งานคุณดูเยอะไปหมดทุกอย่าง จนคุณไม่สามารถจัดระบบระเบียบได้ นอกจากนี้ หากคุณมีการติดต่องานมาก่อนหน้านี้กับใคร ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังนะคะ คุณอาจจะติดตามงานกับเขาไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายอาจหายไปเฉยๆ จึงทำให้งานของคุณล่าช้า ต้องระมัดระวังค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสด หากคุณมีคนคุยอยู่แล้ว ในเดือนนี้คุณอาจต้องระวังว่าเขาจะเงียบหายไป หรืออาจมีความเข้าใจกันบางอย่างที่ไม่ตรงกัน ทำให้การตัดสินใจจึงต้องหยุดความสัมพันธ์ลง ส่วนคนมีคู่แล้ว ในเดือนนี้อาจต้องระวังในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องเดิมๆ จนคุณรู้สึกเบื่อหน่าย และอยากจะห่างกับเขาสักพัก สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ คือต้องหันหน้าพูดคุยกัน พยายามพูดคุยแบบเปิดอก ไม่ควรจะพูดเพื่อปลอบใจหรือรักษาน้ำใจกัน หากใช่คือใช่ หากไม่ใช่คือไม่ใช่ค่ะ ดวงสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะช่วงนี้ ข้อควรระวัง อย่าทำอะไรเกินตัว ไม่ควรรับอะไรมาง่ายๆ อย่าคิดว่าไหว อาจจะกลายเป็นภาระจนต้องหนักใจในอนาคตได้ค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวง ช่วงนี้แนะนำให้คุณพาคู่ครองคนรัก คนในบ้านไปกราบไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ หรือทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคช่วยเหลือคนป่วยตามโรงพยาบาล ทำบุญเกี่ยวกับบริจาคสิ่งของอาทิเช่นบริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพ จะช่วยหนุนนำในเรื่องของดวง การงานและการเงินของคุณด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน หากท่านไหนที่ประสบพบเจอกับวิกฤตในชีวิต ก็ขอให้ท่านมีงานดีๆเข้ามา มีรายได้ มีเงิน มีทอง สามารถปลดหนี้ปลดสิน หากท่านไหนที่ประสงค์ในโชคลาภ ก็ขอให้ได้โชคก้อนใหญ่ สามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี 2567 และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจ กดแชร์1ครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วหนา ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่าน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ